มตั้งแต่เริ่มเคยพบกันมา งามนักหนักหนา ตรีชดาของพี่ เมื่อถึงเวลาอยู่หน้าเวทีนางเอกคนนี้ไม่ทิ้งพี่ไปไกล เต็งแต่งแต่ง ยังรักนิยมติดตามชมกันทุกคืนวัน พระเอกคู่ขวัญไม่มีใครนั้นเทียบได้ นิสัยก็ดี ยังมีน้ำใจ มีคิดห่างไกลของพี่ในวัยชรา เต็งเต็ง เต็ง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  พี่ต่อตัวทีพอแต่ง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 แต่ตัวแดงแต่งแตง
สองสองเที่ยวใช่ไหม
แต่งแต่งแต่งแต่แต่แต่ตัวแดงแต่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 งพี่ไม่เคยหลบ หลีกเลี่ยง ปล่อยน้องไว้พี่ปากเลยลูกต้องเล่นอ่ะลำพัง ไม่ไม่ต้องหยุดเงี้ยต้องกริ้งเงี้ยเราจะ อ่า
มันมันร้องแบบลิเกใช่ไหม
ฮะใช่เตรงต้อง ต้องตีต้องตีไม่ต้องต้องอันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้
เอาใหม่เป็นได้เลย
อ่ะเดี๋ยวมาขออีกทีเต็งเต็ง ที่ไม่เคยหลบ หลีกเลี่ยง ปล่อยน้องไว้เพียงลำพัง แฟนคลับผู้ชมผู้ฟัง ต่างก็พากันถามหา เราเป็นคู่พระคู่นาง ไม่เคยจะห่างกันเลย ให้ความนิยมชมเชย โดยที่ไม่เคยถามหา จะรักน้องเต็มร้อย รักแต่น้อง อยตรีชนะ ยังรักไม่ลืมอ่าเนี่ยเนี่ยเขาช อจบข้อนี้แล้วก็จบเลย อ่าแล้ว ฮะ มาพอพอลงมันต้องหยุดอยู่แล้วพอมันหยุดปุ๊บตั้งแต่ด้วยตรีชดา ดอกกุหลาบดำอ่ะพอเขาสั่งเสร็จใช่ป่ะเล่นหน้าม่านอ่ะปกติไทยแล้วผมร้องสองไม้อันนี้เปลี่ยนเป็นเนี้ยแตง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  แดงแตงแตง ไม่เอา อันนี้อันนี้ใหม่ให้ให้ใหม่มาร้องไปผมเอาแตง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 แดง ร้องร้องเพลงเดียว อ่า สวัสดี สองพันแปดร้อย คนนะครับนี่วง
ลองเลยนะคะ ลองทุกชิ้นเลยค่ะระนาดให้เสร็จเลยนะคะ
ครับพี่ปานแล้วหน้าก่อนเลย ร้องงี้ อะไร จะรักน้องจะรักเนื้อเย็นเต็มร้อยรักแต่ โอ้ยตรีชดา ติงตริงโทงใช่ป่ะพี่โนร้องงี้อ่ะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับยังไงก็ไว้ค่อยๆว่ากันนะครับ
อ่า สวัสดีครับ ฝากพระเอกนักพากย์หลังฉากด้วยนะครับ
ครับนี่ก็ฝากพระเอกแจ็คนำชัยพระเอกโอป้าคนใหม่ด้วยนะครับ
ครับผมฝากไว้ด้วยนะฮะ
พระเอกพระเอกแบรนด์เนมนะครับโอป้า <laughs> ขอบคุณทุกคนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคืนนี้นะครับผมรอชมรอดูกันนะครับ
ที่ผมแชร์ไอ้แฟชั่นคุณได้ดูอ่ะ เออเดี๋ยวนี้เขามีแบบว่าส่องแฟ